จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ทำให้มีประชาชนที่ได้รับเชื้อมีเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เครื่องมือทางการแพทย์มีไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากผู้ป่วยได้ ดังนั้นคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงได้ร่วมมือกับทีมคณะแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกันคิดค้นนวัตกรรมต้นแบบ Negative Patient Transfer Bed หรือเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบ และ Temporary Negative Pressure Room สำหรับห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือประยุกต์เป็นเต็นท์สนามเคลื่อนที่ได้ เพื่อลดการแพร่กระจายโรคระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด-19
คณะวิศวกรรมศาสตร์เองเนี่ยก็ได้ประชุมร่วมกับทางท่านคณบดีคณะแพทย์ แล้วก็ได้มีการคุยเกี่ยวกับปัญหาความต้องการของทาง แพทย์ว่ามีความต้องการนวัตกรรมอุปกรณ์อะไรบ้างที่ทางวิศวกรรมศาสตร์จะช่วยได้ใช่ไหมครับ นั้นที่คุยก่อนหน้านี้ประมาณสักเกือบเดือนที่แล้วเนี่ยคุยกันก็ได้หลายสิบเรื่องเลยนะครับแต่ว่าเรื่องที่เราทำแล้วก็เร่งด่วนที่สุดก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่าห้องความดันลบนะครับห้องความดันลบเนี่ยเป็นห้องสำหรับการรักษาผู้ป่วย ซึ่งทำให้ความดันในห้องนั้นเนี่ยมีค่าน้อยกว่าความดันนอกห้อง ซึ่งก็ช่วยทำให้การกระจายเชื้อเนี่ยไม่ออกสู่ภายนอก เพราะเนื่องจาก จะไม่มีการกระจายออกเนื่องจากเป็นความดันลบเนี่ยเพราะฉะนั้นเชื้อโรคเนี่ยก็จะถูกดูดออกไปนอกอาคาร โดยไม่แพร่ไปยังภายในห้องนะครับนั้นสิ่งที่ทำตอนนี้ 2 เรื่องที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ได้ออกแบบเสร็จก็สิ่งแรกก็เรียกว่า ห้องความดันลบแบบชั่วคราวนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะคล้ายเต็นท์แล้วก็เอาเต็นท์เนี่ยไปครอบที่เตียงผู้ป่วยเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยที่นอนอยู่ในเตียงเนี่ยเมื่อไอจามหายใจเนี่ยละอองเชื้อทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่กระจายไป ที่อื่น มันจะอยู่แค่ภายในห้องนั้น แล้วก็จะดูดออกโดยใช้ตัวกรองที่มีความละเอียดสูงนะครับ เป็นเรียก HEPA นะครับที่มีความละเอียดเบอร์ 14 เนี่ย ขนาดความสามารถในการกรองเนี่ยประมาณ 99.995% ก็จะกรองเชื้อไว้ก่อนที่จะเอาอากาศปล่อยออกไปสู่ภายนอกนะครับ อันนี้คือห้องแรกซึ่งได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีการให้คุณหมอที่ต้องใช้งานเนี่ยมาช่วยดูคอมเมนต์ว่าเหมาะสมอย่างไรก็ทำการปรับปรุง แล้วก็ต้นแบบก็ได้ทำส่งมอบให้ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ไปแล้วนะครับ เรื่องที่2นี่เป็นเรื่องของเวลาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลหนึ่งหรือระหว่างอาคารภายในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น negative transfer bed นะครับ เป็นเหมือนเปลเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ซึ่งก็ต้องการความดันลบเหมือนกัน เพราะตอนที่ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ ติดเชื้อ ถ้าเราเคลื่อนย้ายเดินทางระหว่างอาคารหรือระหว่างโรงพยาบาลเนี่ยเชื้อก็จะกระจายอีกเหมือนกันจะเป็นต้องมีกล่องพลาสติกที่มาครอบตัวผู้ป่วยบนเปลแล้วก็ทำให้เป็นความดันลบเหมือนกันความดันลบก็คือทำให้เชื้อเนี่ยไม่กระจายออกสู่ภายนอกหลักการเดียวกันนะครับก็ทำให้ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยก็จะป้องกันการแพร่เชื้อกระจายในระหว่างที่เดินทางได้นะครับ พอเราทำต้นแบบเสร็จเนี่ยเราก็ได้นำต้นแบบไปให้คุณหมอได้คอมเมนต์แล้วก็ลองใช้งานนะครับซึ่งคุณหมอก็ พอใจในเรื่องที่เราทำเพราะว่าสามารถทำความดันลบได้ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็มีการมีแผ่นกรองเชื้อไว้ด้วยเพื่อไม่ให้ปล่อยสู่อากาศภายนอก คราวนี้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็พบว่าไม่ใช่เพียงแค่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เองที่มีความต้องการ เราก็ได้มีการสื่อสารแล้วก็เผยแพร่ความรู้แล้วก็เอาแบบพวกนี้ ประกาศบนเว็บไซต์นะครับใน Facebook พวกนี้ก็ทำให้มีโรงพยาบาลจำนวนมากนะครับติดต่อเข้ามาเพื่ออยากจะขอ ให้เราช่วยทำหรือเอาแบบเราไปใช้นะครับเพราะตอนนี้คนที่ทำตอนนี้มีอยู่น้อยมากและการที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เองซึ่งมีองค์ความรู้ด้านนี้ ยกเรื่องนี้ขึ้นมาทำเนี่ยก็จะเป็นการตอบโจทย์สังคมและสามารถทำให้ คุณหมอเนี่ยมีความอุ่นใจนะครับปลอดภัยในการรักษาผู้ป่วยนะครับอันนี้ก็ คิดว่าเท่าที่ รับโทรศัพท์มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30 โรงพยาบาลละทั้งจากภาคอีสานส่วนใหญ่แล้วก็จากภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือโดยเฉพาะกรุงเทพด้วยนะครับที่สนใจคือตอนนี้ต่างคนก็มีความต้องการเรื่องพวกนี้เพราะว่าเหมือนกับว่า หน่วยงานที่ผลิตเนี่ยทำให้ไม่ทันขณะที่ผู้ป่วยมีเพิ่มมากขึ้นในบางจังหวัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา เปิดเรื่องนี้ขึ้นมาให้สังคมรับรู้เนี่ยก็ มีความต้องการสูงนั้นเราก็เลยต้องตั้งทีมงานเพื่อจะทำขยายผลให้มีจำนวนมากขึ้นเพื่อจะพยายามช่วยให้ อุปกรณ์ของเราเนี่ยได้เกิดประโยชน์จริงในสังคมนะครับก็ทำการ วิเคราะห์ต้นทุนของอุปกรณ์นะครับแล้วก็ได้แจ้งราคาว่าจะทำเสร็จต่อชุดเนี่ยราคากี่บาทนะครับเช่น ไอ้ที่ครอบเปเคลื่อนย้ายเนี่ยต้นทุนประมาณที่ 24,000 บาทโดยที่เราก็ไม่ได้คิดค่าแรงอะไรนะครับมีแต่ค่าอุปกรณ์แล้วก็ตัวเตียงเต็นท์ชั่วคราวเนี่ยก็ประมาณ 40,000 นั้นเราก็ประกาศไปแล้วก็ทำให้ผู้ที่สนใจที่จะบริจาคเนี่ยก็สามารถบริจาคมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้แล้วก็เอาเงินบริจาคนั้นเนี่ยมาสร้างต้นแบบให้ได้จำนวนมากขึ้นเพื่อเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลที่มีความต้องการนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะการทำงานตอนนี้นะครับ
สำหรับตู้ที่เราได้รับมอบมาจากคณะวิศวะครับก็จะเป็นตู้ Negative Pressure เป็นตู้ความดันลบนะครับจุดประสงค์ของการใช้ตู้ก็คือว่าในขณะที่เราต้องลำเลียงเคสผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง เป็นโควิดหรือว่าเป็นโควิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลำเลียงโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยก็ทำให้คนที่ลำเลียงมีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อโควิดได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นการสร้างตู้เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานเป็นสำคัญก็คือตู้เนี่ยก็จะช่วยในการ ดูด Negative Pressure ดูดเอาเชื้อโรคที่เป็นโควิดเนี่ยเอาไปผ่านกระบวนการบำบัดอากาศแล้วก็ทำให้ มีความปลอดภัยมากขึ้นในการลำเลียงผู้ป่วยนะครับส่วนในเรื่องของ ความพึงพอใจของตู้เนื่องมาจากว่าในตอนนี้คือเราเพิ่งได้รับตู้มาในตอนแรกครับ อันนี้ก็เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูก็คิดว่าตู้น่าจะใช้งานได้สะดวกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราใช้งานแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องมีคอมเมนต์เพื่อไปปรับปรุงเพื่อให้ตู้เนี่ยใช้งานได้เป็นประโยชน์สูงสุดอีกทีหนึ่งครับ